พื่อน
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอนเลขนะคะ วันนี้ วันนี้จะยากนิดนึงนะคะ ต้องใช้สมองหน่อย
อ่า
ในการทำ ถ้าเป็นสิบเอ็ด สมมุติว่าเราทำสิบเอ็ดบวกบวกห้าอยู่ใช่ไหมครับเนาะเพื่อนเพื่อนน้องๆต้อง อืม ต้อง
ไปที่เลขไหนก่อน
ไป ที่บวกสิบก่อนนะครับ
โอเค
สมมติว่า เราได้คิดได้เป็นบวกสิบแล้วเป็นสิบห้าเราก็เขียนลงไปเป็นสิบหกนะครับน้องๆ
ข้อนี้โจทย์อะไรคะ โจทย์ว่าไงคะ ไม่บอกน้องๆเลยเหรอว่าได้ไง
มันเท่ากัน
อ๋อ เท่ากัน โอเค
สมมติว่าเราทำสิบเอ็ดบวกเก้าอยู่ใช่ไหม เราก็คิด เราก็ไปที่บวกสิบอีกรอบหนึ่งเป็น
สิบ
สิบ
สิบเก้า
สิบเก้านะ แล้วก็เขียนยี่สิบลงไปบนเลขนี้เลยนะ
อ๋อ โอเค ต่อไปครับ
สมมุติว่าเราถึงแบบสิบสองแล้ว เราไม่ต้องคิดที่สิบเอ็ดนะ
อืม
เราต้องคิดจากตัวสิบสองข้ามตัวต่อไปนะ อ่าเรา ตัวแรกนะ คือบวกหนึ่งถ้าไม่มีตัวนี้นะ
อืม
ถ้าเราทำเพิ่งข้อแรกของตัวสิบสอง
อืม
เราก็ต้องข้ามไปนะ เราจะข้ามไปที่หนึ่ง บวกหนึ่งได้สิบสามบวกสองได้สิบสี่
บวก
บวกสามได้สิบห้า
สาม อ่า
อันนี้เราก็เขียนลงไปเป็น สิบหกนะ สมมติว่าเราติดขาดเหมือนเดิมนะ
อืม
ว่าเรา
บวกห้าได้เท่าไหร่ บวกห้าได้เท่าไหร่
บวกบวกห้าบวกสี่ได้
อ่า บวกสี่
มันไม่มีบวกห้า
ก็ ก็ข้ามมา
ไม่ต้องข้าม
อืม อืม
ตัวนั้น สมมติว่าเราทำบวกสี่อยู่ สมมติว่าเราทำตัวเดิมอยู่ติดขัดอยู่ แล้วเราก็ เขียน ดูตัวดูตัวที่ข้ามไปที่เราเขียนไปนะ คือสิบสองบวกสี่นะได้สิบหกเราก็จะคิดมาเป็น เป็นตัวนี้นะเป็น เป็น เราเราลองไปที่สิบห้าก่อนบวกห้าก่อน
อ่ะ
บวกห้าสิบเจ็ดอันนี้ก็น่าจะได้ สิบแปดนะ
อืม
แล้ว
โจทย์อะไร
ตัวต่อโจทย์ต่อมาคือสิบสองบวกแปด
อืม
เราก็จะ คิดจาก
เจ็ดก่อน
เจ็ดก่อน เราบวกเจ็ดได้
เจ็ดได้เท่าไหร่
เราข้ามได้
อ่า
ข้ามเป็นตัวนี้ได้
ได้ได้อ่ะบอก
สมมติสมมติว่าเราทำอยู่ตัวตัวนี้นะ ตัวนี้นะ
อืม
เราก็ คิดตัว คิดตัว สิบตัวนี้
สิบสองบวกหก
สิบสองบวกหก
ได้สิบแปด
ได้ ได้สิบแปดได้สิบแปด เราก็
สิบสองบวกเจ็ด
ไปที่ ดูเสร็จแล้วเราก็จะไปที่บวกเจ็ดกัน
อืม
สิบสองบวกเจ็ดได้สิบเก้าอันนี้เราก็เขียนลงไปเป็นยี่สิบ
โอเค
ไม่มียี่สิบสองตัว
อืม อะไร
ไม่มียี่สิบสองตัว
อืมอืมถูกต้อง
ทั้งสามตัวนุ่น
ถูกต้องเลยอ่ะอ่ะต่อ
สมมุติ สมมุติว่าเราทำบวกหนึ่งอยู่ไม่ต้องทำอะไรเลยครับรีบทำไปเลยครับ
เพราะว่า
มันได้สิบสี่ครับ
อ่าโอเคดิ
อันนี้ได้สิบห้าครับ
โอ้เก่งมาก
สมมุติว่าเราติดขัดเหมือนเดิมอีกแล้ว
อืม
สมมติอันนี้เราต้องไปคิดจาก บวกอะไรรู้ไหม
บวกสาม
สิบสอง
อืมอ๋อได้ได้
มันขั้นตอนจะเปลี่ยนไป
อืม
เราก็ไปคิดจากสิบสองบวกสี่ได้ ให้บอกเพื่อนๆหน่อย
สองบวกสี่ได้สิบสิบหก
สิบหกนะเราก็จะทำเป็นตัวนี้ก็เป็นสิบเจ็ดนะ
อืม
เพราะสมมติว่าเราติดขัดเหมือนเดิม บวกสองได้สิบแปดนะเราก็เขียนลงไปเป็นสิบเก้า สมมุติว่าเราติดขัดเหมือนเดิม แล้วเราไม่มีตัวเราไม่มีบวกสองอะไรนั้นเลยอ่ะเราต้องไปคิดจากบวกแปด เพิ่มขึ้นมานะ
อืม
สมมติบวกแปดได้ยี่สิบเราเพิ่มขึ้นมาสิบเก้าอันนี้เราก็จะได้ยี่สิบเหมือนกันครับ
อ่าลาเพื่อนๆก่อนนะ
สวัสดีครับ